วันนี้ซาจะมาแชร์เรื่องราวของพี่คนนี้นะคะ พี่คนนี้ค่ะชื่อพี่ชา พี่ชานะคะได้เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาดูในคลิปซานะคะ แล้วก็ตัดสินใจทักเข้ามาพูดคุยกับซานะคะ ว่าตัวเองเป็นสะเก็ดเงิน ซาก็เลยได้แนะนำพี่เขานะคะ ให้ปรับทางเรื่องอาหารการกิน แล้วก็เสริมวิตามินเข้าไปนะคะ แล้วก็นี่ก็คือผลลัพธ์ของพี่ชานะคะ ที่กินวิตามินไปประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ และตอนนี้นะคะ พี่ชาก็คือได้ดูแลกับซานะคะ ตอนนี้มาประมาณ สี่ เดือนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้โรคสะเก็ดเงินของพี่เขาสงบแล้วนะคะ ทุกคน และพี่เขานะคะคือเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้ปรับทั้งเรื่องอาหารการกินและก็คือกลับไปกินทุกอย่างได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ และซานะคะ เวลาซาดูแลพี่ๆที่เป็นสะเก็ดเงินนะคะ ซาจะแนะนำทั้งเรื่องอาหารการกินหรือว่าการดูแลตัวเองด้วย แล้วก็บวกกับการฟื้นฟูวิตามินนะคะ ซาจะใช้ระยะเวลานะคะ ทุกคนประมาณ สาม เดือนถึง หก เดือนอย่างขั้นต่ำนะคะ ส่วนบางคนนะคะภูมิคุ้มกันดีนะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณแค่ สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันในร่างกายของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะฟื้นฟูแก้จากต้นเหตุนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ด้วยวิตามินนะคะ สามารถทักเข้ามาว่าสนใจด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวซาจะแนะนำวิธีการดูแลตัวเองให้ค่ะ